นู่นนะครับ ประมาณสัก 6 เมตรนะครับ วันนี้จะมาทดสอบตัวสูบแรงดันสูงกับตัวสูบธรรมดานะครับ เดี๋ยวจะทดสอบตัวแรงดันสูงก่อนนะครับ ตอนนี้แรงดันสูงจะเล่นลมที่ 180 นะครับ มันตกไปนิดนึง นะครับ 180 นะครับ จะทดสอบนี่ครับทำรางทดสอบไว้ จะดูนะครับ อันนี้มี ขวดอยู่2อัน ตัวนี้จะมีใบไม้อยู่ จะทดสอบตัวแรงดันสูงก่อน ว่ามันจะไปไกลกี่เมตรนะครับ 180 ตัวนี้ ถอดได้ครับ มา ดู 180 นะครับ รางนี่ยาว 3 เมตร 1 2 น่าจะ 3 เมตรนะครับ เป็นรางสำหรับโครงผนังเบานะครับ 180 psi นะครับ ทดสอบ นู่นนะครับ ประมาณสัก 6 เมตรนะครับ ประมาณ 6 เมตร แล้วเดี๋ยวจะมาทดสอบตัวนี้ดูนะครับ ถังขนาดเดียวกัน แต่ว่าต้องใช้วาล์วตัวนี้ครับ จะลองอัด แบบตึงๆนะครับ มันไม่มี เทสลำเทสความเร็วให้ดูนะครับ ก็ต้องทดสอบแบบนี้นะครับ เอาความรู้สึก หรือว่านี่ครับระยะ มันปิวนะครับเมื่อกี้ มันอาจจะ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ทดสอบให้ดู เมื่อกี้มันปิวนะครับ มันไม่ไปตรงๆ โอเค เดี๋ยวจะเอาแบบตึงๆนะครับ แต่จะสูบยากหน่อยนะครับ จะลองดูกี่ทีเต็มนะครับ ทดสอบก่อนนะครับ มา สูบยากหน่อย 1 2 3 4 กล้องเห็นอยู่นะครับ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ก็ 18 ทีนะครับ ลองสัก 20 นะครับ มันไม่อยากสูบมากนะครับ เพราะว่า มันจะบิดแล้วเสียนะครับ 8 นี่ก็ตึงแล้วครับ 19 20 ดู 20 ทีนะครับ ถ้าใส่ท้ายถังนี้น่าจะ 25 ทีน่าจะตึงนะครับ น่าจะไม่ลงอันนี้ยังน่าจะไปได้ประมาณ 25 นะครับ ดู 20 ทีนะครับ ถังขนาด 1.2 คูณ 12 นะครับ ตัวสูบธรรมดานะครับ นี่ครับ ไปแค่ 3 เมตรนะครับ เทียบให้ดูความแรงนะครับ ระหว่างสูบ แรงดันสูงกับสูบธรรมดานะครับ เดี๋ยวไปดูตัวนู้นก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้มันยาว 3 เมตรใช่ไหมครับ มันไปอีกนะครับ 6-7 เมตรเลยนะครับ นี่น่าจะ 10 เมตร เดี๋ยววัดให้ดูเลย เอาตัวนี้มาต่อ ตัวนี้ไม่สุดนะครับ เห็นไหม3 เมตร ถ้า 25 ทีตึงมือนี่ ผมว่าน่าจะ ประมาณ100นะครับ น่าจะอยู่แค่100เดี๋ยวจะทดสอบ ตัวแรงดันสูงให้ดูนะครับ ว่ามันเทียบกับ กี่ psi นะครับ นี่นะครับ 6 เมตร 7 เมตร นี่นะครับ เอาไป 7 เมตร ประมาณ 8 เมตรได้นะครับ ไปทำเบอร์2นี่รับรอง แรงจัด ก็ นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายการทำงานของมันนะครับ ไอ้สูบแรงดันสูงเนี่ย กระบอกมันเล็กนะครับ มันต้องสูบจำนวนเยอะ แต่ว่าการสูบเนี่ย อันนี้ผม 180 ผมอัดไป 100 ทีนะครับ 100 ที แต่ว่ามันสูบเบานะครับ เบากว่าตัวนี้ ถ้าตัวเนี้ย สูบ 20 ที 20 ทีเนี่ย มันก็ใช้แรงเยอะนะ เอาแบบถังนี้นะครับ ถ้าเต็ม แบบเต็มแบบอัดไม่ลง ผมว่าน่าจะ อยู่ 25 ถึง 27 ทีนะครับ หรือใคร ที่แบบ อัดหนักๆก็ 30 ที ผมว่า น่าจะไปได้นะครับ แต่ มันก็ ทำแรงดันได้ไม่เกินนี้เท่าไหร่หรอก เพราะว่าตัวสูบมันทำไม่ได้ครับ แรงดันไม่ได้ อาจจะได้นะครับ ดูแล้วนะครับ น่าจะ ประมาณ100นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง มาเปลี่ยนตัวนี้ ดูนะครับ ว่ามัน เทียบให้ดูว่ามันไปเท่าไหร่นะครับ ทดสอบให้ดูเลย ตัวนี้ก็ โอเคไม่ต้องพันนะครับ ใช้ได้อยู่ สำหรับไปทำเบอร์2นะครับ ถ้าทำเบอร์8 มิลก็ไม่จำเป็นต้องใช้ครับ ราคาก็ต่างกันเยอะครับ ตอนนี้ผมได้มา600กว่าบาท600 700 670สูบตัวนี้ก็ ถ้าสั่งมาก็ไม่ถึง100นะครับ มีส่งฟรี ถ้าซื้อแถวบ้านน่าจะมี150 120 150นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวไปเอารางมาวางก่อน ผมว่าไม่น่าจะถึง100นะ คิดว่า50ถ้า20 ทีมันได้50 25 ทีมันก็อาจจะได้ประมาณ100นะครับ สูบตัวนี้ก็ น่าจะทำแรงดันได้ประมาณ100นะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวจะสูบให้ดูนะครับว่ามัน สูบจำนวนเยอะแต่ว่ามันน้ำหนักเบานะครับ ไม่ต้องใช้แรงเยอะ เห็นไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12กว่าไม่เห็นครับ 2 ทีนะครับ โอเค 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52นะครับที่ผมเคยทดสอบไป52 ทีมันจะได้100 psi นะครับ100 psi ทดสอบ100ก่อนนะครับมา ดู100 psi นี่ครับแสดงว่า ตัวนี้นะครับ20 ที น่าจะอยู่ประมาณ7 ถึง 80นะครับ มา 70 80ถ้าเต็มที่ คิดว่า120ถึงไหมน่าจะประมาณ120นะเต็มที่แล้ว นี่ นะครับ สำหรับใคร อยากทำระบบสูบมือนะครับ แรงๆก็ เป็นสูบแรงดันสูงนะครับ ลองหามาใช้ดู จะใช้เป็นจุ๊บจักรยานก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น ตัวคลิกเติมลมก็ได้นะครับนี่กดเร็ว สำหรับ PCP นะครับ แค่180นะครับ ตัวนี้ ที่ทดสอบเมื่อกี้ แต่ว่าตัวนี้มันทำได้ถึง300นะครับ แต่ผมก็ไม่อัดถึง300หรอกครับ แค่180ถึง200ก็พอแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วครับ ประมาณ100กว่าที110ที ถ้าจะใช้งาน8มิลนะครับ ก็ประมาณ40-50ทีนะครับ ก็ยังแรงอยู่นะครับ แต่คิดว่านะครับ สัก120นะครับ120น่าจะโอเคแล้วครับ ก็แรงกว่าตัวนี้นะครับ120 130หรือ150ก็ได้ครับกำลังดีผมว่า น่าจะมีวิ่ง500แล้วนะครับ400บวกไปแล้ว500ได้แน่นอนครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเผื่อใคร สนใจอยาก เดี๋ยวผมจะมาแบ่งปันไอเดียต่างๆนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ